วันนี้หมานอีกแล้วครับพี่น้องหมานอีกแล้วหมานอีกแล้วหมานอีกแล้ว
แถว
วันนี้หมานอีกแล้วครับพี่น้อง
เดี๋ยวจะแจกทั้งวงนะครับ จะให้ทั้งวงนะครับแต่ว่าให้บ่คือกันแต่ละแผนกเข้ามานะครับด้วยความการทำงานแตกต่างกันของเจ้าหมอลำเพิ่นกับพี่ตองพี่จิ๊บแล้วค่ะนะครับโดยในส่วนของแดนเซอร์ในส่วนของตลกในส่วนอย่างของ นะครับอ้าว
นักดนตรีอยู่ตรงนี้เลยค่ะนักดนตรีตรงนี้เลย แดนเซอร์มานี่เลยค่ะแดนเซอร์มานี่เลย
แดนเซอร์ไม่ใช่แดนเซอร์นะนี่ เราไม่ใช่แดนเซอร์นะนี่
ศิลปินอยู่ตรงโน้นนะคะคนละแถวยืนเบื้องหลังรอก่อนนะคะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ
ตลกเทียบกับหมอลำ
ต่อน้ำหมูกัน
บอสโจแล้วอันนี้ผมอินเลยคุณสร้าง
ขึ้นแล้วเนาะ
ยืนเบื้องหลัง standby รอ
แล้วพี่น้องมื้อนี้แจกอีกแล้วมาอีกแล้ว
เอาทีมงานวัดธรรมเฮาทีมงานวัดธรรมเฮาหมานอีกแล้ว
อันนี้ก็ว่า
ทีมงานวัดธรรมเฮาหมานอีกแล้ว
วัดทำไหน
วัดธรรมคูหาสวรรค์ฮอตดี้ฮอตดี้ก็อย่าโพดไรฮอตดี้ไปแต่งหน้าฮอตดี้ฉากแรกน่ะ โอ้
สวัสดีครับพี่น้องครับหมันอีกแล้วครับนี่หมันอีกแล้วครับหมันตะเว้นเด้อมือนี่ไหม
ซุ่มมัน
ได้
เขาใส่เงินเป็นยังไง
ได้ค่าคนนี่บ่เป็นเหรอเนาะ
ดีใจนะ
แมวล่ามานี่
นี่สาวตอง
หมันอีกแล้วครับ
อ่า
บรรยากาศจอดต่ออยู่นี่
เออครับครับต่อฮะต่อต่อต่อ
แต่นะ
แต่
มาแถวนี้นะคะ
ก็สิลาเพชรเขียวอยู่บ่ลาดอก
เฮาต่อต่อหลังเขาเพราะว่า
มาแถวเดียวเลย
พี่เปาอันนั้นแมวล่าไม่เกี่ยวกับเรา
เดี๋ยวลาไม่เกี่ยวกับเรา
เราต่อต่อ
มาหลดต่อหลด
ไปเข้าไปลูกเข้าไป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 
อะไร
สั่งได้ก่อน
เข้าไปเข้าไป ยังไม่ได้ต่อคิวเลยรอที่หลังเลยเฟะ
วัดศิวดันวัดศิวดลมาเลย
นับไปเด้อพี่น้องเด้อฝากน้ำครับมาเป็นนะครับศิลปินเขาไม่แต่เป็นแต่อะไรร้อยล้านวิวแท้เป็นแต่ลงทุนหลาย
อาจารย์นักดนตรีพอเสร็จแล้วขึ้นเลยนะครับ ตอนนี้เจ้าภาพเขาผู้จัดเขามาเล่นนะ
โพดโพบ่ ตั้งใจเห็นทางนี้
ให้อาจารย์นักดนตรีรับคิวก่อนนะครับรีบขึ้นเลยเพราะว่าตอนนี้ผู้จัดเขาว่าเล่นนะ
เนี่ยหมอลำบ่ทันน่ะแต่งตัว
มาเลยค่ะ
คิวบ่ทันจอดกันอยู่ โอ้พ่อกานต์ชัย สวัสดีครับ
ลงศูนย์เนาะ พ่อก่อนนะพ่อ
พระเอกน้อยเนาะพระเอกน้อยเนาะ
อายุเหลือหน่อยไหม
เทศกาลลอยกระทงแล้วหรือเปล่านี่ น่าไปลอยด้วย
แดนเซอร์พี่ปอขอสองแถวนะลูกทั้งหมดนักดนตรีแล้วพี่ปอขอ
ปัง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 มันมันครับมันมันครับ พระถุงพระถุง พระถุงแหม สิบอก
แดนเซอร์มาฝั่งนี้ลูก
โอ้ยบ่แม่นเหล็กสองตัวนี้บ่ตัวไหนตัวไหนตัวไหน6 9 5
หมอลำที่เป็นแดนเซอร์มาหาหน่อยค่ะ อาจารย์ขึ้นเวทีเลยค่ะ เบลล่าขึ้นเวทีเลยนะคะ หมอลำที่เป็นแดนเซอร์มาก่อนค่ะมาอยู่ไหน มา มาสิคะเร็วๆน้องเขารอมาสิคะพี่มาเลย คนที่ต้องเต้นด้วยแยกก่อน เบลล่าขึ้นเลยพ่อ
เอาเองบ่ทันได้แจกบ่ อีหลาบ่ทันได้แจกบ่ ฮะ
มา
มีเหล็กเด้ออยู่นี่มีเหล็กครับ
โค้งมาก่อน
มีเหล็ก
มาก่อน
ของดีด้วยเนี่ย
โค้งเบียร์มาก่อนเร็ว
พอโจมันได้แจก
ไคจูอยู่ไหนเอมมี่อยู่ไหนลูก มา
พี่ดี
แดนเซอร์คนละ400นะคะ
โอ้ โอ้
ไม่เพราะว่าแดนเซอร์ต้องทำงานหนักวันเพราะว่าศิลปินมาแม่
โอ้ โอ้
ครับมาลูก
อ่า
แสงสีเสียงมานี่แสงสีเสียงมานี่
ยอดเลย
คนเดียวคนเดียว
พ่อโจ
ขอแดนเซอร์ก่อนค่ะเบื้องหลังรอก่อนนะคะ ขอแดนเซอร์ก่อนค่ะ เสร็จแล้วไปแต่งตัวแล้วนะลูก ไปเลย
อาจารย์นักดนตรีเล่นเลยนะครับ ตุ้มๆเลย ไม่มีแต่ได้ครับ
ต้นน้ำอยู่ไหนต้นน้ำชูใจเอมมี่มาหาหน่อย มาเข้าแถว ชูใจเอมมี่ชูใจเอมมี่
ได้แล้ว <laughs>
หาช่วงนี้
บ่แล้วเนาะ แม่หมากลำไย
ลงไปก็แล้วเพื่อได้
สมยัง
แค่เพื่อให้น้ำแม่แค่เพื่อจะปากแม่
เออ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องครับ
แค่นี้ก็หัวใจตก
ใช่ใช่ใช่
ทีมเบื้องหลังต่อแถวเลยนะคะ อยากให้ถึงแดนเซอร์ก่อนนะคะ
อ่า
เบื้องหลังทีมวงนะคะเจ๊กุ้งด้วยนะคะ มาดูแม่ครัวด้วยนะคะ
อ่ะพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ แต่งตัวก่อนครับสวัสดีครับ